สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดียามเช้าๆนะคะ Good morning นะคะมื้อนี้เนาะอันนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่งจ้ะเฮาบ่กล้าเว้าเสียงดังเนาะพี่น้องเขาสิมาด่าชาวบ้านเขาสิด่าเอาว่า เป็นหยังคือเสียงดังเขาสามารถฟ้องเฮาได้นะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมาเบิ่งให้พี่น้องมาเบิ่งดอกไม้นี่มันเริ่มบานแล้วพี่น้อง ดอกไม้ข้างหัวเนาะพี่น้องเห็นบ่ให้มาเบิ่งมันเริ่มบานหลายแล้วพี่น้องเดี๋ยวมันสิขาวจุนพูนเต็มนี่หมดแล้วพี่น้อง เห็นบ่เริ่มบานขาวจุนพูนเต็มแล้วห้ามบ่กล้าเว้าเสียงดังพี่น้อง เขาสิเขาสิด่าเอา อันคันเฮาเว้าเสียงดังไปเขาสามารถฟ้องได้ว่าเฮารบกวน อันในการนอนของเพิ่นพี่น้องเห็นบ่ดอกไม้มันเริ่ม มันเริ่มหลายแล้วพี่น้องประมาณอาคือสิแม่นสองสามมื้อนี่มั้งนะก็สิขาวเต็มหมดแต่สิให้พี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเห็นบ่ก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะยามมันบานออกมายามบานออกมาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องสิเป็นขาวๆจั่งซี้ล่ะนี่งาม เนี่ยสิเป็นจั่งซี้ล่ะมื้อนี้เป็นหยังก็จะตื่นแต่เช้าเพราะว่าเฮามีธุระหลายอย่างพี่น้องเฮาต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานนำเฮาตื่นมาก็ต้องไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮาก็ต้องมาเบิ่งผักเบิ่งหญ้านำมื้อนี้ก็เอาผักออกมา รดน้ำพี่น้องเอาผักออกมารดน้ำยาเนาะว่าสิเอาผักมันรดน้ำยากันแมลงจักหน่อยเพราะว่ามันเป็นแมลงกัดนะเนาะมันเป็นเป็นทั้งมดทั้งแมงทั้งอีหยังสารพัดเนาะอันนกก็อยากจะกินน้ำแมงก็อยากจะกินน้ำมื้อนี้แล้วสิมากำจัดแมลงจักหน่อย พี่น้องหากอยากให้พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่าเอาอีหยังกำจัดมันเนาะพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวประมาณสองสามมื้อนี่แหละหรือประมาณอาทิตย์หน้าละเต็มที่พี่น้องกะสิขาวเต็มหมดอันนี้เนี่ยบ่นี่ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะว่าเป็นยังไงนี่ ดอกไม้อันนี้งาม ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะไปเบิ่งจ้าว่าสิกำจัดแมลงจังใดจ้าหมองนี้ก็แม่นจ้าพี่น้องเห็นบ่ดอกไม้อันนี้เพิ่งเริ่มขึ้นเนาะก็สิแม่นประมาณนี้แหละเนาะดอกนี้ก็ได้งามอยู่พี่น้องเห็นบ่ให้พี่น้องมาเห็นยามเช้าๆคือกันเนาะยามเช้าๆลมว่อนๆอยู่ลมวอยๆ ก่อนสิไปเบิ่งอัน อันนั้นนะพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งอัน อันให้ ปุ๋ย ผัก ฮดเพียนะฮดเพียเอิ้นฮดเพียเนาะ งามบ่พี่น้อง ใครแน่อันหนานี่ก็จะมีดอกไม้เบิ่งหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะ อันนี้แต่แม่นออกจังซี่เนาะ เห็นบ่ อันมีมีกุหลาบโผล่มาน้อยหนึ่งพี่น้องบ่ ต้นมันนี่ต้นน้อยๆก็มีดอกเด้ ใครแน่ จ้าไปพี่น้องไปนำกันไปเบิ่ง ฮดผัก มื้อนี้ก็เอาผักทั้งหมดที่อยู่ในอันห้องกระจกเนาะใน conservatory เพิ่นนั่นแหละ ออกมาออกมาตากแดดจักหน้อยพี่น้องเอามาตากแดดจักหน้อยเอามาขีด นี่น่ะเอามาใส่ อันว่าสิขีดขาแมลงนั่นแหละ เบิ่งมันกินนั่นเป็นแมงมันกินนะพี่น้องเห็นบ่ มันกินเป็นแมงมากินใบมันเหียนเหียนหมด ก็เลยว่าจะเอามาขีดยาจักหน่อยก็บ่แม่นขีดยาอย่างอื่นดอก อันเป็นกาแฟจ้ะกาแฟ กาแฟดำๆเฮานี่แหละมาใส่กับอันนมจักหน่อยก็สิใส่กับอัน อันขี้เถ้าดิพี่น้องเห็นบ่เตาบาร์บีคิว เข็นขี้เถ้าทั้งในน่ะนะก็สิเอาขี้เถ้ามาใส่น้ำน้ำผสมกันแล้วก็สิลดจักหน่อยนึง แต่บ่ให้มันหลายเกินไปกันหลายเกินไปก็สิตายเค็มแต่อีกละ ก็เอามาตั้งไว้ข้างนอกพี่น้อง ตั้งไว้ข้างนอกจักคราวนึงประมาณก่อนก่อนสิไปเฮ็ดงานกับประมาณสิ เอ่อจักสิบเอ็ดโมงเนาะสิบเอ็ดโมงครึ่ง เขาก็สิมาเอาเข้าบ้านไว้คืน เพราะว่าเฮาสิบ่สามารถตั้งไว้ข้างนอกได้ยันนั้น นกสิมาเจาะ ยันมดยันแมงสิมาเจาะเอามาตั้งไว้รับอากาศจักหน่อยยามเช้าๆเนาะ เอามารับไว้จักหน่อยก่อนอันนี้บ่ทันได้รดน้ำเด้อจ้ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน คะน้าพี่น้องอันนี้บักเขือพี่น้องบักเขือพี่น้องบ่บักเขือข่อย บักเขือข่อย ออกลูกอ้อออกดอกออกดอก ข่อยก็บ่เคยรู้เนาะพี่น้องว่าบักเขือมันเมียนดอกตัวผู้ตัวแม่เนาะข่อยก็บ่รู้หมู่เพิ่นมาว่าอาทิตย์วังหันเพิ่นบอกว่าอ้าวข่อยว่าอันนี้มันคือตายอันดอกออกก่อนหมู่คือตายก็ว่ามันดอกตัวผู้เอ้า มันมีอยู่บ่ดอกตัวผู้ตัวแม่เพิ่นว่ามันมี ข่อยก็บ่รู้เนาะเพิ่นว่า เกิดว่าเอาเอาไว้ทั้งนอกได้จักหน่อยนึงก็ย่านมันไม่แมงมาจับมันก็สิได้อะ อันอีหยังน่ะผีเสื้อน่ะมันมาจับเกสรมันก็ผสมพันธุ์น่ะนะ มันก็สิเฮ็ดให้ลูกมันดกดีก็เอามาตั้งไว้ทั้งนอกจักหน่อยนึง อย่ามันมีพวกอันแมงน่ะมาจับ พอได้ผสมพันธุ์แต่นกบ่เอาเด้อคะ นกบ่เอาจ้า นี่บักพริกก็เริ่มเป็น ดอกจักหน่อยแล้วพี่น้องเริ่มเป็นดอกจักหน่อยแล้ว นี่แหละ นี่แหละพี่น้องอันนี้คะน้าน้อย ที่ปลูกตอนนั้น ก็สิมาหดคือกันหมด สิมาหดคือกันให้หมดเลย เพราะว่า เฮาปลูกเฮาก็เสียดายเนาะพี่น้องเฮาปลูกเฮาก็เสียดายเฮาสิบ่ได้กินนำเขา เนี่ยอันเดี๋ยวก่อนไปเฮ็ดงานก็สิเอาไปไว้ในบ้านคืน ห้องกระจกนี่นะ นี่สิเอาไปไว้ในห้องกระจกนี่พี่น้องห้องกระจก ก็จะเอานี่ไว้ห้องนี้ พี่น้องนี่บ่เห็นบ่ข่อยผสมนี่ละเนี่ย ข่อยผสมอันนี้น้ำนมมีนมแหน่จักหน่อยแล้วก็มีกาแฟ แล้วก็สิใส่ขี้เถ้านะ ขี้เถ้าลงไปน้อยหนึ่ง เห็นหมู่เพิ่นว่าใส่น้ำยาล้างจานไปน้อยหนึ่งนะข้อยก็บ่กล้าใส่เนาะ ก็อย่ามันตาย <laughs> ก็บ่รู้อาจจะอาจจะดีก็ได้แต่ข้อยบ่รู้ก็บ่ลองเบิ่งอันนี้ก่อนอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะ พี่น้องจะเบิ่งบ่สิให้ข่อยศูนย์บ่พี่น้องเด้อเบิ่งนะ ให้ข่อยศูนย์บ่นี่ เห็นบ่ ข่อยก็ปลูกข่อยก็หวังว่าสิได้กินเนาะ จักสิแมงจักสิหนอนจักสินก มาญาดกันกินเนาะ ขนาดก็คุ้มตะข่ายแล้วนะ ข่อยก็เสียดายเนาะ ข่อยก็ภูมิใจได้ข่อยปลูกได้กินนะพี่น้องนี่เห็นบ่ มันก็มาญาดข่อยกินอยู่ ซุ่มนี่ก็ได้ ข่อยก็ภูมิใจหลายที่ข่อยปลูกได้กิน ข่อยสิว่าอันจังซี่ก็จะแม่นหนอนนำเนาะพี่น้องเนาะจังซี่ก็จะแม่นหนอนน่ะเนาะ อันจังซี่คันเป็นตัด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 ที่ก็จะแม่นหนอน คันตัดตัดที่ก็จะแม่นหนอนน่ะเนาะนี่นะ คันเป็นเจาะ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 กันแม่นนกก็รู้อยู่กันแม่นนกกินจังใดนกกินก็จังฟังพุ่นบ่ค่อยเห็น อันนี้จะมีก็จะแม่นหนอนนะพี่น้อง ข่อยเลยสิเฮ็ดจังซี่ล่ะให้มันกินเบิ่ง ว่ามันสิถูกบ่ พี่น้องไปเบิ่งนำกันนะคะ พี่น้องก็จะไปตักเอาขี้เถ้านี่ล่ะ ขี้เถ้านะมันในน่ะหม้ออันเตาบาร์บีคิวแล้วพี่น้อง ขี้เถ้าจักสองสามกรัม ขี้เถ้าจักสองสามกรัมไปผสมน้ำเนาะ เนี่ย แล้วเบิ่งอันบัวหดน้ำข่อยก็หัก ข่อยใส่ขี้เถ้าลงไปได้นี่พี่น้องจักสองสามกรัมแล้วก็สิผสมนมอันนี้จักหน่อยนึง ผสมนม เดี๋ยวพี่น้องเด้อ นี่ ที่ก็ผสมไว้นะพี่น้องอันนมกับกาแฟเนาะ ลงไปจักหน่อยหนึ่ง โอเค หน่อยหนึ่ง แล้วก็สิใส่อันน้ำผสมน้ำจ้า ผสมน้ำเปล่า ผสมน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ พี่น้องมันนี่กับมาฮดน้ำกันนะคะพี่น้องเห็นบ่นี่น้ำขี้เถ้ากับน้ำอัน กาแฟจักหน่อยกาแฟเฮานี่แหละแล้วก็นมจักหน่อยหนึ่งพี่น้องก็มาฮดสวนน้ำกันนะคะ ข่อยสิฮดแค่หม่องนี้มันซื่อๆฮดหม่องอัน โคนมันจักหน่อย พี่น้องเห็นบ่ วันนี้มันก็สิ ขี้เถ้าเนาะขี้เถ้ามันโดนอันนี้มันมันก็สิบอกอันนี้จักหน่อยมันก็สิบอกมองนะเฮาใส่น้ำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยัง พี่น้องเห็นบ่ ข่อยสิหดข่อยบ่กล้าหดอันนี้มัน ข่อยบ่กล้าหดยอดอันดอกมันข่อยย้านมันนั่น ตาย ข่อยสิหดแต่ ซุมันผักหอมเอาหดยอดมัน อันนี้หดได้จ้ะ เพราะว่าบ่มีหน่วย อันนี้ก็สิหดแต่โคนนะจักหน่อย บ่ให้เพียมันจับ อันนี้หดได้จ้า ให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้ก็สิหดหดทั้งหมดนี่ล่ะทั้งใบมันนั่นแหละนี่ หดทั้งใบมันเลยพี่น้องอันนี้ ก็หวังว่าสิบ่เป็นหยังเนาะ โอ้ย บัวมันโดนอ่ะนั่น ขี้เถ้ามันจับ <laughs> ขี้เถ้ามันไปบอกหูมัน กล้าหดดอกมันไว้ พี่น้องเห็นบ่ ข่อยบ่กล้าหดอันดอกมัน ข่อยย้านมันนั่นเข้มแล้วมันสิตายนะ ก็หดแต่ อันนี้ก็มาหด ให้มันอยู่ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ อย่ามีภัยอันตรายมาใกล้ใกล้ใกล้อะไรนะที่เขาว่าน่ะ อย่ามีแมงมาจับเด้อสู ไปเบิ่งทั้งสวนจ้ะไปเบิ่งทั้งใน อันนี้มันมากินดีดีเด้พี่น้อง มันใหญ่พอกินพอดีแล้วมันก็มากินกันจน ก็สิแม่นแม่งแน่กันแม่นนกแน่น่ะนะ นะ พี่น้องก็ก็ชนสิโอ้ย มันบอก เป็นหยังโอ้ยอันนี้นะพี่น้อง ข่อยก็ลงหดน้ำแต่โดนๆเนาะพี่น้องเอ้ย ต้นหญ้าใหญ่จนว่านี่ ต้นหญ้า เออ ข่อยก็ว่าแม่นั่น ต้นคะน้าข่อย โอ้ยสู กลมเกินจริงๆกลมกลมกลืนกันจริงๆเนาะ ฮอตต่อจ้ะ โอ้ <laughs> พี่น้องจ๋า อันนี้มันบอก ขี้เถ้ามันบอกหู สร้างมันหดจักเล็กจักน้อยเพราะมันเป็นน้ำยา ไปจักน้อยมันก็เป็นยาดอก ไปเติมน้ำก่อนจ้า เดี๋ยวก่อนจะไปเติมน้ำพี่น้องก็พามาเบิ่งอันนี้ก่อน คอยสิหดอันนี้น้ำอันนี้ น้องเห็นบ่อันนี้ขึ้น บัวหิมะ นี่คือบัวหิมะจ้า ที่หมูเพิ่นให้มา ข้อยก็บ่เคยปลูกจักเทื่อดอกว่าบัวหิมะจะได้เป็นจังได บ่เคยกินพร้อมบ่รู้จักกันนี่น่ะสิมาเฮ็ดเทื่อแรก ก็เลยสิมาเฮ็ด สิรักษาไปดีๆสิอยากเบิ่งนะอยากฮู้ว่ามันเป็นจังไดนะ อยากฮู้ว่าเป็นจังไดนะ อันนี้ก็บักอื้อจ้ะ พี่น้องเห็นปะ ต้นอันนี้น้อยๆหนึ่ง มันมาจ่อกินไปเบิ่งน้ำกันต่อจ้าพี่น้องมาหดอันนี้อันนี้ผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งจ้า ผักบุ้งจ้าผักบุ้ง หดมันอย่ามันได้กินน้ำเขา ผักบุ้งก็ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่หูมันตัน แนวขี้เถ้าเนาะ เพราะเป็นหยังพอแต่มันเป็นน้ำยามันหยดลงหน่อยกับมีประโยชน์แล้ว อุ้ย สำเนียวลิงอะโลด หายก็เคยเห็นเงียวลิง เงียวแมว มันตันพี่น้อง <laughs> ถ้าภาษาคอยเนาะ สรรหา นี่แหละเพราะมันเป็นยาจักหน่อย โอ้ย อันนี้ก็ได้เนาะหญ้าก็มาผึ่ง พันกระต้นผักข่อย บ่มีหมองขึ้นแล้วบ่สู ถอดซะเถอะ ไรยากหลาย พี่น้องมาเบิงจ้ะหลังจากเคยหดน้ำมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เป็นก็ยังพ่อใหญ่สีเมาเหล่าขาวเนี่ยพี่น้องเห็นเบิ้ง ประมาณนี้จ้าหดน้ำมันแล้วหดน้ำยามันน้ำเนาะหดยามันน้ำหดอัน สิใส่ลงไปนั่นแหละใส่อัน อันกาแฟ กาแฟจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่อัน อัน นมลงไป แล้วก็เอาขี้เถ้าใส่ลงไปจ้าขี้เถ้ามันคือสิกัดอันเข้มมันคือสิไล่แมงเนาะได้ยินว่าก็ ขี้เถ้ามันไล่แมงเนาะก็เลยเฮ็ดน้ำเพิ่น จักสิเป็นจังใดดอกพี่น้องเอ้ยสิลุ้นกัน เฮาปลูกแล้วก็อยากกินเนาะพี่น้องเฮาปลูกหยังเฮาก็อยากได้กินเนาะบ่แม่นปลูกถิ่มปลูกฟางไปเฮาพอได้กินน้ำเขา มันก็บ่งามมากมายแต่เพียงแต่ว่าเฮาก็ภูมิใจกับการที่เฮาเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเบิ่งการที่ค่อยรดน้ำมันแล้วเป็นจังซี่ สักพักหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในสวนจักหน้อยหนึ่งพี่น้องว่าเป็นจังใด ในสวนก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ต้นโพเตโต้ อันนี้ต้นแอปเปิลจ้ะอันนี้ต้นแอปเปิล อันนี้ก็จะแม่นต้นบักเขือเอ้ย <laughs> ต้นบักเขือไม่แต่ใส่นะ ต้นคะน้าจ้า นี่แหละคะน้าใบมันเห็นอันนี้คือซีเมนหนอนนะพี่น้องเนาะอันนี้มันคือซีเมนหนอนล่ะเพราะว่าตะข่ายคุ้มมันอยู่ ตะข่ายคุ้มมันอยู่ก็จะมากินบ่ได้ แต่ที่เป็นเห็นเห็นเป็นเวิ้งเบิ้งแต่ก็จะเป็นหนอนเนาะ นี่แหละ ซีเมนหนอนตัว นกมันสิกินนกมันสิขาวได้ก็ติดขาติดติดตัวเนาะ นี่แหละประมาณซ้ำนี้ อันนี้กับผักบุ้งจ้าผักบุ้งกำลังเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่ามันโดนแดดจากสองสามมื้อว่าหันนะพี่น้องมันเริ่มขึ้นแล้วจักน้อยแล้ว เพราะเขาโดนแดดเนาะ เขาโดนแดดเขาก็เริ่มขึ้น เกิดบ่มีแดดก็สิเช้าตายได้พี่น้องเน่านะ เน่า อันนี้กับใบตั้งโอ ธรรมดาก็สิงามงามในปีนี้เป็นหยังคือบ่งามหรือมันอยู่ในโฮมก็บ่จัก คือสิมันอยู่ในใต้โฮมแอปเปิลนี่แหละพี่น้อง นี่ใต้โฮมบักแอปเปิลนี่แหละ นี่แหละแอปเปิลก็เป็นหน่วย ยี่สิบสามสี่สิบหน่วยนี่แหละปีนี้บ่หลาย สร้างมัน เป็นทำไมก็กินสำนั่นล่ะบ่ค่อยเป็นไดดอก นั่นน่ะสิพาไปเบิ่งอันนั่นนำ อัน อีหยังน้อ ลืมทุกเทื่อ เนาะบ่เคยมีเนาะ ก็เลยบ่จำ อันนี้นี่แหละนี่แหละพี่น้องเอ้าคือมาหลายโพดบ่น้อมันขี้เถ้ามาหลายโพดบ่น้อพ่อแม่พี่น้อง มาขาวจนมาดำคือหรือเต็มเนี่ยเนาะ ให้ก่อนทานรถไฟอัน โบราณติดหน้าข่อยเมื่อวันนั้นอรด เบิ่งพี่น้องเห็นบ่สังเกตเบิ่ง ข่อยใส่หลายโพดบ่มันสิตายบ่นี่ ต้นนั้นบัวหิมะ สมาบัวหิมะโอบกี่เท่าได้นี่ กันแมลง <laughs> กันแมลงหรือสิตายก็บ่จัก จะตายเด้อสู กันแมลงให้ข่อยเอาแมลงอันมากันแมลงให้ อันนี้ก็ปักอัน บักเอ้อจ้ามันเริ่มเลื่อยแล้ว เริ่มเลื่อยเริ่มค้านแล้ว อันนี้เบิ้งอันนี้อันนี้จะเป็นนกคักๆเนี่ยเนี่ยพี่น้องบอกหรือหรือหรือหนอนพี่น้องว่าหนอนหรือนกนี่ แต่มันกินใบเดียวนั่นแหละกินใบเดียว เอายามาฉีดมันก็สิแม่นทั้งนกทั้งหนอนละสร้างมัน นั่นแหละพี่น้อง ไปนั่งนึกคุยกันจักหน่อยจ้ะ สวัสดีเป็นทางการจ้ะพี่น้อง อันพามาหดน้ำผักเนาะมาหดอัน น้ำผักให้ปุ๋ยเพิ่งตื่นจ้าตื่นมาเจ็ดโมงกว่าๆก็คือพ่อ มาต้องไปเฮ็ดหยังแน่ ก็ฝ้าวกินกาแฟจ้ะฝ้าวกินกาแฟฝ้าวหยังก็ เพราะว่าต้องไปเฮ็ดงานเนาะเฮาก็ต้อง อันเฮ็ดเวลามันได้ทุกอย่างนั่นล่ะเพราะว่า เฮาต้องไปเฮ็ดงานนำมัวเฮาแต่มัวแต่มานั่งกินกาแฟโอละเหยโรยใช่กะ บ่ได้งานอย่างอื่นนำหน้าตาบ่ได้ล้างจักอย่างพี่น้อง ตื่นมากะ เปลี่ยนชุดนอนก็ออกมาเลย <laughs> กินกาแฟกาแฟก็ออกมาเลยมาหดน้ำผัก จนว่าเฮาสิเว้าดังๆยามเช้าๆก็บ่ได้นะพี่น้องเฮาสิเว้าแฮงอันคือว่า คนบ้านไกลเรือนเคียงเขาได้ยินเขาสิว่า เฮารบกวนในการนอนของเพิ่นเขาก็สิด่าเขาก็เขาสามารถฟ้องเฮาได้นะพี่น้องนะอยู่นี่นะเขาสามารถฟ้องเฮาได้เพราะว่าเวลาเขาพักผ่อนนะพี่น้อง ข่อยตื่นมาเจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงนั่นแหละเจ็ดโมงก็มากินกาแฟแล้วก็ก็ออกมาไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้น้อยนึงแล้วก็ก็มาอันมาหดน้ำอันนี้ผักนี่แหละเพราะว่า มันเป็นอันคือจะว่าคือสิมันเป็นเพลี้ยมันเป็นแมงกินน้ำล่ะ ทั้งหนอนทั้งแมงมากินน้ำอันทั้งนกมาซอยกันกินกันนั่นแหละ วิธีใดเฮาสิป้องกันใดก็หาเนาะคือหาเอา เขาก็เลยเอาผักอยู่ในอันห้องกระจกนะออกมา หดน้ำ ประมาณก่อนจะไปเฮ็ดงานประมาณสวยๆจักหน่อยประมาณจักอันสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงกว่าๆน่ะก็สิเอาออกเข้าไปในบ้านเพราะว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งเขาก็ต้องไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง สิบเอ็ดโมงครึ่งก็ต้องไปเฮ็ดงานค่อยเข้างานกะบ่ายเนาะ กะบ่ายซั่วข่อยสิเลิกพุ่นน่ะสามทุ่มเกิดว่าข่อยทิ่มไว้สามทุ่ม นกก็สิมากินของข่อยหมดหรืออีหยังก็สิมากินของข่อยหมด พวกอีหยังก็สิมาขึ้นนำกระป๋องกระแป้งพอก็ต้องเอาไปไว้ในห้องกระจกมันสิเข้าไปในบ้านบ่ดีเนาะ นั่นล่ะจะพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะอันจังใดพี่น้องก็ซอยบอกในเด้อก็ผู้ใดรู้ว่าจังใดนะ ว่าวิธีแก้จังใดเนาะก็ซอยบอกกันข่อยก็เบิ่งฟังเข้ามาแน่หยังแน่นั่นล่ะ ก็เลยเฮ็ดเอา ยันยันซ้ำได้กินเพราะว่าเกิดเฮาบ่เฮ็ดเฮาปลูกแล้วนะพี่น้องเฮาบ่ได้มาปลูกเล่นปลูกหัวเฮาก็ปลูกพอได้ได้กินเพราะมันขึ้นมาแล้วก็ต้องดูแลใส่ใจเนาะ ดูแลใส่ใจพอได้กินนำเขา จังซี่แหละพี่น้องเห็นแล้วก็ได้กินได้ล่ะ ผักขนงคะน้าก็ได้กินพอได้กินนำเขาอยู่ สิจะบ่งามเลิศเลอ perfect ก็ได้งามได้กินก็ภูมิใจว่าเจ้าของเฮ็ดได้กิน นั่นล่ะพอได้เซาคิดฮอดบ้าน <laughs> พอได้เซาคิดฮอดบ้านจักหน่อย อัน ผู้ใดมีอันอีหยังแนะนำดีๆก็บอกได้เด้อจ้าเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็แนะนำว่าอันการฆ่าแมงฆ่าเพลี้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะ จั่งสิได้กิน อันคือจั่งต้นบักเขือเนี่ยพี่น้องบักเขือเนี่ยข้อยปลูกก็บ่เคยได้ ข้อยปลูกทุกปีเด้ก็บ่เคยได้กินจักเทื่อ มาฮอดเดือนตุลาพฤศจิกาก็ อันตุลาก็เริ่มออกดอกพฤศจิกาก็ หนาวสะบั้นแล้วก็ตายมาลอยก่อยไป แต่ปีนี้มันออกดอกดอกแล้วพี่น้องก็เอามาแต่หมู่เอาต้นต้นอันหมู่เพิ่นให้มาเนาะ ออกดอกแล้วข้อยก็เลยเสียจังใดมันสิได้อยู่ได้กินนะสิได้จังมันสิติด นั่นแหละก็ก็ ก็อยากได้อยากเห็นเนาะว่ามันเป็นจังใดนะ กับต้นนั้น บักเอื้อฟักทองนะพี่น้อง บักเอื้อแล้วก็ต้นนั้น บัวหิมะซุ่มนี้คือปีแรกครั้งปีครั้งแรกเลยสิปลูกนะพี่น้องเพิ่งปลูกปีแรก ธรรมดาก็สิปลูกอันง่ายๆคือจังก็เฮ็ดเป็นน่ะเนาะ นั่นน่ะปีนี้บักเอื้อกับอันบัวหิมะเพิ่นให้มากับปลูก อยากเห็นว่าผลนั่นออกมาเป็นจังใดเนาะผลตอบรับออกมาเป็นจังใดก็เลยมา ต้องใส่ใจอันจักหน่อยก็จริงๆหลักก็ใส่ใจคือกันทุกอย่างนั่นแหละเพียงแต่ว่า อยากเห็นผลงานนะพี่น้องเนาะอยากเห็นผลงานว่า จังใดนะ คันว่ามันดี เฮาก็เก็บไว้เป็นพันปีหน้าไป บ่ดีก็บ่เป็นหยังจ้ะเฮาก็ลองได้ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะเฮาไม่มีเฮามีเวลาคันเฮามีเวลานะ แต่นี่ก็เฮ็ดงานนำเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดงานนำเฮาก็ต้องฟ้าวทุกสิ่งทุกอย่าง นะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็บ่อยากให้แดดมันไปหมดซื่อๆนี่นะ เพราะว่าปีหนึ่งปีหนึ่งก็มีแต่หนาวกับฝนกับลมเนี่ยแหละพี่น้อง แดดก็น้อยเดียวนี่นะเดือดแดดช่วงเดือนนี้แหละแดดเดือน ช่วงเดือนนี้สิมีแดดน้อยนึง เดือนนี้ก็เดือนหน้าจะมีน้อยนึงนั่นแหละ ก็ยังว่าเสียดายแดดปลูกพอได้กินนำเขา นั่นแหละพี่น้องจังใดกับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็เนาะอันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ ติ้ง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 ยามมาก็จะได้เอิญมาคุยกันเนาะบอกมาคุยกันปรึกษากัน ว่าอันผู้นึงก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บผู้นึงก็เฮ็ดอัน อีหยังม่วนๆนำกันนะพี่น้องมาซอยอันสนับสนุนกันเนาะ มาซอยเบิงซอยเชียร์กันนะพี่น้องเฮากะ คนเฮ็ดอันจังสี่นำกันเนาะก็ซอยดูแลซึ่งกันและกันเนาะ ขอบคุณหลายๆได้จ้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะ มื้อนี้ก็สิมาบอกพี่พี่น้องแค่นี้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ